แต่ก่อนทำข้าวโพด 30 ไร่ได้แค่ 4,000 บาทต่อไร่ค่ะ หลังจากมาใช้ 4Tree นะคะ ผลเฉลี่ยจะได้ไร่ละ 12,000 ต่อไร่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกุลธรมูลพันธ์นะคะ ชื่อเล่นว่าอ้อมค่ะ อยู่จังหวัดลพบุรีนะคะ มีอาชีพทำไร่ข้าวโพดค่ะ แล้วก็อยากจะมาบอกว่าดิฉันใช้ 4Tree นะคะ แต่ก่อนทำข้าวโพด 30 ไร่ตีเฉลี่ยไร่ละ 4,000 บาทต่อไร่ค่ะ แล้วก็พอหลังจากมาใช้ 4Tree นะคะ ผลเฉลี่ยจะได้ไร่ละ 12,000 ต่อไร่ค่ะ ใช้แล้วมีความประทับใจมากค่ะ ฉีดประมาณ ถ้าฉีดจริงๆ3 ครั้ง คือต้นข้าวโพดจะอวบเขียวเขียวนานค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้ไปทางสายน้ำหยด ซึ่งผลตอบรับดีมาก ผลผลิตดีมากๆค่ะ ฝักใหญ่เต็มฝักทุกเม็ดค่ะ ต่อรอบนะคะที่ผ่านมานะคะฉันได้แค่ 120,000 แต่พอหลังจากมาใช้ 4Tree นะคะ เพิ่มมาได้ 360,000 อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ 4Tree ทำให้ฉันได้คุ้มได้สูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ